สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ จะพบกันช่วงยามบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้มีการเด้งแจ้งเตือนกันนะคะ เผื่อว่าใน อี พี ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนที่สนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง นะคะ สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ไม่ว่าจะโทรหรือว่าทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ เปิดไว้องค์ละ สี่ร้อย บาททุกรายการนะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางเราก็ สี่ร้อย บาทส่งให้ฟรีเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ได้พระเครื่องมาหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูองค์ที่ชื่นชอบนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้นะคะ องค์ไหนนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจก็ค่อยปิดกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มาพบกันเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ รายการแรกของวันนี้นะคะ นะคะ ขอขยับกล้องหน่อยนะคะ จะเป็นพระรอดนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นกุมหาวันนะคะ เนื้อนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พระรอดนะคะ กุมหาวันนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะคะ เหรียญนี้นะคะ ให้ดูนะคะ พิมพ์เก่าอยู่นะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อย บาทส่งให้ฟรีนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อฉุยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ปีสองสี่หกห้านะคะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมียันให้แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะ สวยนะคะ เหลืองเหมือนทองเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อฉุยปีสองสี่หกห้านะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นพระหูยานนะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นกุอยุธยานะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อนะคะ ก้นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ พระหูยานนะคะ กุอยุธยานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ พศสองห้าศูนย์สามนะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ หลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังก็จะมียันแบบนี้นะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ อันนี้ให้ดูเนื้อนะคะ เก่ามากเลยนะคะ ดูนะคะ ความเก่าของเนื้อนะคะ ดูนะคะ เก่าๆเลยนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เนื้อเก่ามากนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นเนื้อบุกเงินแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ สวยๆนะคะ ดูนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในราคา สี่ร้อย บาทส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมกรอบให้เสียเวลาแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนว่านนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นเหมือนเนื้อว่านนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นบุกเงินแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าเพิ่งเคยได้มาเหมือนกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ด้านหน้าบุกเงินนะคะ ด้านหลังเหมือนเนื้อว่านนะคะ ทักปิดมาได้นะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ ที่แปดจะเป็นสมเด็จนะคะ อันนี้สมเด็จจิรดานะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จจิรดานะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ ที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ สวยนะคะ วัดช่องแคนะคะ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ ที่สิบ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อสุขนะคะ วัดโพไซทองนะคะ ดูนะคะ อันนี้จะเป็นหล่อโบราณนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ดูนะคะ หลวงพ่อสุขนะคะ วัดโพไซทองนะคะ อันนี้จะเป็นหล่อโบราณนะคะ ก้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ อยู่ในกรอบสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อสวยพิมพ์สวยนะคะ อันนี้จะมีเอ่อเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆดำๆนะคะ ติดทั่วองค์เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะคะ เม็ดมวลสารนะคะ เม็ดเล็กๆดำๆทั่วองค์เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อแบบนี้พิมพ์สวยๆแบบนี้นะคะ ได้ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสอง จะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะ อันนี้นะคะ ให้ดูก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขุนแผนเคลือบนะคะ ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ สวยมากนะคะ ด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สนใจทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ พ่อกวยรุ่นแรกนะคะ ปีศูนย์สี่นะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รุ่นแรกปีศูนย์สี่นะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทองสุขนะคะ เหรียญนี้นะคะ วัดตโนดหลวงนะคะ ด้านหลังก็จะมีข้างนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ หลังมีข้างนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหก จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ พิมพ์ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขอเบ็ดรุ่นแรกนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อกั่นพิมพ์ขอเบ็ดรุ่นแรกนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเขี้ยวเสือแกะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขี้ยวเสือแกะนะคะ อันนี้ไหมคะไม่ทราบที่นะคะ แต่เห็นว่าเอ่อสวยๆนะคะ เก่าดีนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เขี้ยวเสือแกะนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ หากพี่ๆท่านใดทราบนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้นะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อก่อนนะคะ เนื้อจะออกตุ๊บตับนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ทักมาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้า อันนี้จะเป็นพระร่วงนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ พระร่วงทรงเกาะนะคะ เนื้อเก่ามากนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อชินนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เก่ามากนะคะ เนื้อนะคะ ดูนะคะ พระร่วงทรงเกาะเนื้อชินนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์สวยนะคะ ลงรักให้แบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นเหมือนลายไม้นะคะ แบบนี้นะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ลงรักนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพระกุอยุธยานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตระกูลเชียงแสนนะคะ เก่าๆเลยนะคะ เนื้อนะคะ เก่านะคะ ทรงสวยนะคะ ก้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ พระกุอยุธยานะคะ ตระกูลเชียงแสนนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ให้ดูเนื้อก่อนนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นตาเจดีย์แบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จนะคะ บางขุนพรหมนะคะ ถ้าชอบนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อด้านหน้าเลยนะคะ เก่าๆนะคะ พิมพ์สวยนะคะ ดูนะคะ เนื้อนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นหลวงปู่ดู่นะคะ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมียันให้แบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ ทักปิดกันมาได้นะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ส่งให้ฟรีเช่นกันนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ไม่ว่าจะโทรหรือว่าทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ก็สำหรับพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องศรัทธากันไว้ด้วยนะคะ ศรัทธาพระเครื่องนะคะ องค์ไหนนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจก็ค่อยปิดกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ